ภูพอเพียงสวัสดีครับ จุดเริ่มต้นของความฝัน เริ่มต้นจากความรักและความชอบครับ ความรักและความชอบในต้นไม้และสวน ชีวิตของผม วิถีชีวิต ผูกพันอยู่กับต้นไม้และสวน เติบโตมาจากชีวิตของเด็กบ้านนอกที่อยู่ ท่ามกลางป่าไม้และภูเขา มีลำธารและต้นไม้ที่ทำให้ผมได้เห็นและสัมผัสในทุกๆวันครับ จากพรสวรรค์และประสบการณ์ที่เราสั่งสมมายาวนาน ในอาชีพเป็นนักออกแบบสวนจัดสวน นี่คือจุดเริ่มต้นของการลงมือสร้างความฝันครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่เป็นโครงการที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสวนและต้นไม้ครับ เรามาร่วมกันสร้างความฝัน สร้างบ้านในฝันของพวกเราที่อยู่ท่ามกลางสวนที่สวยที่สุดครับ เราเลือกใช้ต้นไม้ยืนต้นต้นไม้ใหญ่มากกว่า 5,000 ต้นนะครับ เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกหอม ต้นไม้ที่มีดอกที่มีสีสันสดใส เราจะได้สัมผัสกลิ่นของต้นไม้ใหญ่ในตลอดปีเลยนะครับ ผมได้คัดสรรและเลือกต้นไม้ที่ออกดอกสลับกันไปในทุกๆเดือนครับ เป็นไม้ดอกที่ให้กลิ่นหอม และไม้ดอกที่ออกดอกให้สีสันสวยงาม เราจะได้เห็นและสัมผัสตลอดทุกๆเดือนครับ เราใส่ใจและคัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างในโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ผมควบคุมและลงมือทำด้วยตัวเองครับ ด้วยความรักและความชอบของอาชีพของเรา ที่เราเป็นนักจัดสวนและนักออกแบบสวนอยู่แล้วครับ ภายในโครงการมีพื้นที่ทะเลสาบที่มีพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ครับ จะแวดล้อมไปด้วยสวนและทางเดินในสวน มีทางวอล์กเวย์ในหน้าผาของขอบเลค ไว้สำหรับออกกำลังกาย วิ่งและจ็อกกิ้ง หรือจะพาน้องหมามาเดินออกกำลังกาย ก็ได้บรรยากาศดีนะครับ ภายในทะเลสาบเราจะเลี้ยงหงส์และห่าน อยู่ภายในนะครับ มีปลาคาร์ฟอยู่ประมาณ 10,000 ตัวที่เราจะเอามาปล่อยในบ่อทะเลสาบของเราครับ เราตั้งใจและใส่ใจสร้างสรรค์ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ที่นี่คือบ้านของผม ที่นี่คือบ้านของพวกเรา บ้านที่แวดล้อมไปด้วยมิตรภาพ และบ้านที่แวดล้อมไปด้วยความสุข แวดล้อมไปด้วยความอบอุ่น มีเพื่อนบ้านที่มีแต่ความห่วงใยและการแบ่งปันซึ่งกันและกันครับ เรามีสวนผัก อินทรีย์ในพื้นที่ 6 ไร่ที่เราจะปลูกและแบ่งปันให้กับพวกเรา ภูพอเพียงเขาใหญ่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ ขอกราบขอบพระคุณ สวัสดีครับ